การประกวดระยะยาวหลายหลายปีหลังจากนี้
เออก็จน
จะส่งผลระยะยาวไหม
ก็ ส่งผลไหมถ้าถามผมก็คงจะส่งผลในระยะประมาณสักสองปีเป็นอย่างต่ำสองสามปี นะฮะจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า เอ่อเมื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็รอฮุนเซนตายเมื่อไหร่ก็น่าจะดี นะเอาอย่าลืมเอาคุณลานีไปด้วย แล้วเอาลูกซึ่งไม่ใช่ลูกฮุนเซน นะฮะคุณมาเน็ตอะไรนั่นนะเอาไปด้วยลูกที่ติดแม่มันมา กรุณาเอาไปด้วย รู้ไหมคนกัมพูชาคุณเข้าใจไหมว่าคุณกำลังถูกปล้นชาติจากตระกูลฮุนเซน เพราะบุญรานีเองก็ไม่ใช่แคนโบเดียร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำและนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็ไม่ได้ลูกของฮุนเซน นะคอยดูนะความบาดหมางในครอบครัวนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้เขาต้องตายจากกัน นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะปลดปล่อยคนกัมพูชา เขาคือเขมรแดง นะฮะเขาคือเขมรแดงผู้ที่เคยมีส่วนร่วม กัมพูชาตายกี่ล้านคนฆ่ากันเอง และยังต้องถูก เขาเรียกว่ากดขี่สี่สิบปีโกยแต่เงิน นะฮะเอาไปจนประเทศ ประชาชนที่แท้จริงของคุณน่ะลำบากยากแค้นประชาชนคุณมาเป็นขอทานถามว่าเป็นขอทานผิดไหมไม่ผิด ที่นี่ก็ยินดีไม่ได้ดูถูกขอทานแต่คุณเป็นขอทานเพราะฮุนเซน คุณเข้าใจไหมแล้วประเทศกัมพูชาคือศูนย์กลางมหานครแห่งคอลเซ็นเตอร์ นะฮะพูดได้เต็มปากเต็มคำประเทศเราหมดไปปีนึงประมาณ สี่หมื่น ล้านคุยกับตำรวจแล้ว นะฮะแล้วที่เอะอะโวยวายมันก็เรื่องผลประโยชน์ทางนั้นที่ประเทศเราจะเอาจริงเอาจังเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องการเปลี่ยนขนาดของแผนที่ ซึ่งทำให้ทรัพยากรใต้น้ำใต้ดินนะอาจจะต้องกลับมาเป็นของเรา มาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเป็นห่วงผลประโยชน์ของเขารวมถึงคาสิโนของเขามากมายก่ายกองซึ่งถ้าเราเปิด Entertainment Complex ใครอยากไปกัมพูชาใครอยากไปเขมรไปเล่นคาสิโนไม่มีโอ้ยลำบากชามก็สกปรกจานก็สกปรกห้องน้ำก็สกปรกถนนก็สกปรก เออแมลงวันก็เยอะนี่ไงนักข่าวเนี่ยเขาเป็นคนพูด นะฮะ ถ้าถ้า Entertainment Complex เมืองไทยเกิดขึ้นมันคือสิงคโปร์ เหมือนมารีนา มันถึงจะอกแตกตาย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หรอกธุรกิจสีเทาทางนั้นประเทศนี้ ไม่ได้ว่าคนในประเทศนะแต่ว่าไอ้ผู้นำมันฮุนเซน หัวหน้าคณะสีเทาเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายอมไม่ได้หรอกครับ นะฮะข่าวลือเอาสัมปทานน้ำมันในอ่าวไทยไปขายให้ฝรั่งเศสรับเงินมาตั้งหลายพันล้านเหรียญ แล้วตอนนี้ยังขุดไม่ได้เพราะเราก็ไม่เคยยอมเพราะฉะนั้นฝากอินฟลูเอนเซอร์ ฝากผู้ที่มีพลังอำนาจนะฮะโดยเฉพาะฝากหลายๆคนที่แบบมีกระแสดังๆอ่ะฝากด้วยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ได้อ่ะเนี่ยเจ้านายคุณเนี่ยคุยกันบ่อยนะ พูดให้มันถูกๆนะฮะเออสนิทกันนะทั้งพ่อคุณคุณพ่อคุณลูกนะเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะ เขาเป็นคนที่ช่วยบอกความจริงความจริงมีกี่อย่างฮะ
อะไรนะคะพี่ณวัฒน์พูดสารภาพเลยค่ะอ่า
ความจริงมีกี่อย่าง ความจริงมีหนึ่งเดียวเขาพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องไม่เสียอะไรใดๆทั้งสิ้นช่วยกันรณรงค์ด้วยเราจะไม่เสียอะไรใต้ดินใต้น้ำ
ค่ะ
นะฮะ จะมาจ้องเอาอะไรเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่อยากตำหนิรัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวเราต้องตำหนิทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ปล่อยให้สนธิสัญญามันเลยเถิดมาถึงตรงนี้ นะครับแต่ถ้าจะตำหนิรัฐบาลนี้ต้องขออภัยก่อน เป็นเรื่องที่คุณขัดแย้งกันส่วนตัวแท้ๆเลย นะครับจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องส่วนตัวเพราะคุณเคยพักพิงพึ่งพาหากินร่วมกันพอขัดใจขัดคอตีกันระหว่างครอบครัวแล้วเอาประเทศมาตีกันด้วย คุณก็ต้องรับผิดชอบ แต่ในฐานะพูดในฐานะคนไทยตอนนี้เราไม่อยากพูดถึงเรื่องรัฐบาลเราพูดถึงฮุนเซนก่อนนะเราต้องลบข้างนอกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลบข้างในใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเป็นแรงนะฮะกำลัง ต่อให้เราจะเสียหายตายแค่สิบห้าหรือในวันข้างหน้าอาจจะเพิ่มจำนวนอะไรก็แล้วแต่คนหนึ่งก็ไม่ควรตาย เพราะคนที่สั่งให้ทหารลุยจนคนของเราตายคือฮุนเซน และฮุนมาเน็ต นะฮะและคุณราณีสามคนคือฆาตกรของโลกและของประเทศไทย
เราจะสู้กับการ
บอกรัฐบอกว่าที่รัฐมนตรีนายกด้วยที่ปฏิบัติไม่ต้องไปจับมือมันแล้ว
โกหกของเขายังไงดีอ่ะ
เออไม่ต้องไปจับมือมันแล้วคนขี้โกหก นะบอกหยุดยิงแล้วยิงไหมยิงไหม ตอบดิฮะยิงไหม เออก็มาความจริงไงหรือไม่จะเข้าข้างใคร
อะไรพี่ณวัฒน์
เออ
นี่ไง
มันยังยิงอยู่
อ่า
มันยังยิงอยู่เพราะฉะนั้นคนอย่างเนี้ยมีอยู่สองอย่างยิงมันให้จบไปเลย นะฮะจบจบไปถ้ามันยังยิงถูกไหมฮะแต่ถ้าหยุดยิง ก็จะหยุด เรามีความเป็นสุภาพบุรุษพอแต่ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้จำไว้ว่า ไม่มีสัจจะในหมู่พวกมันอีกแล้ว มันต้องเอาให้เรียบ เออประสาทเราต้องได้คืนหมด มันได้ประสาทเดียวประสาทแดก
เขาใช้วิธีโกหกอ่ะเราจะสู้กับการโกหกของเขายังไงเดียว
โอ้ยเราจะไปดัดนิสัยมันไม่ได้หรอกเราก็ด่ามันกลับไปสิ นะเรามีสิทธิ์ด่าด่าไปถ้าด่าไม่ได้ผมลงแผนที่บ้านฮุนเซนไว้แล้วไง ผมโพสต์ไปแล้วไงแผนที่บ้านมีไว้ทำไม จะบอกให้ปัญหานี้จบง่าย ถ้าจบที่ฮุนเซน จบที่ฮุนเซนผมให้กำลังใจชาวกัมพูชาที่น่ารักทุกคน คุณรู้ไหมคุณต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้การศึกษาที่ดีกว่านี้สาธารณสุขที่ดีกว่านี้ ชีวิตต้องไม่ลำบากกระเตงกันไปกลางถนนหนทางกลายเป็นผู้ยากไร้ไม่ต้องอพยพข้ามมาในประเทศไทยประเทศไทยไม่เคยดูถูกคนกัมพูชาต่อให้คุณมาทำงานแรงงานเป็น labor เป็นกรรมกรเป็นอะไรก็แล้วแต่เรามองคุณแล้วเราสงสารทุกคนแล้วผมเชื่อว่าคนส่วนน้อยนะครับที่ปากดี นะคนส่วนมากไม่กล้าพูดผมถามคุณกัมพูชาที่ทำงานกับผม ทำไมไม่พูดล่ะ ไม่ชอบฮุนเซนทำไมไม่พูดไม่ชอบผมไม่ชอบฮุนเซนฮุนเซนทำให้ผมครอบครัวแตกแยกหมดไม่ได้อยู่ประเทศลำบากเหลือเกิน ทำไมไม่โพสต์โพสต์ไม่ได้มันมีคนมาตามยิงนะมันยิงทุกคนแล้วเนี่ยคุณดูดิแม้กระทั่งบางลำพูเนี่ย เก็บ นักการเมืองของเรายิงตุ้ม ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเราไม่เห็นทำอะไรกันเลยสักอย่าง นะฮะนี่ไงคือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวอีกแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องตระหนักนะไม่กล้าจับหรือจับไม่ได้หรือรู้เห็นเป็นใจผมไม่รู้หรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรณรงค์ช่วยกันต่อสู้เราอย่าไปกลัวพวกมันแค่สามคนเองที่เราหมายหัว นั่นก็คือฮุนเซนคุณมเนตและก็คุณรานีเท่านั้น เป้าหมายของเรา